ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ Vstrom650 นะฮะ gen แรกเลยนะครับรถ10 ปีแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ ถือโอกาสซ่อมบำรุงโช้คหน้านะครับ พร้อมกับอัปเกรดนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเป็น yss นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหลัง <coughs> yss นะครับ เดี๋ยวค่อยทำ พามาดูโช้คหน้านะครับ เราจะทำการอัปเกรดนะครับ ไม่ใช้ของเดิมเลยนะ เราจะใช้เป็นสปริงนะครับ สปริงก็จะมาพร้อมกับชุด PD valve นะครับ ฝา top cap แล้วก็น้ำมันโช้คของ yss นะครับ ก็ต้องติดตั้งให้ถูกต้องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนซีลนะครับ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เปลี่ยนทั้งคู่ทำให้ครบนะฮะ เสียข้างเดียวก็ทำให้ทั้งคู่ไปเลย ทีเดียว เพราะว่าอายุมันจะไล่กัน เราทำครั้งนี้รอบหน้า สมมติเราซ่อมข้างเดียว รอบหน้ามันก็จะมาเสียอีกในระยะเวลาใกล้ๆกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราซ่อมแล้วก็ ติดตั้งชุดสปริงของ yss เข้าไปนะอันนี้ก็ทำการไข torque นะครับน็อตเบอร์ 12 นะครับ ใช้ขนาด 3/8 นะฮะก็จะเข้าได้อย่าง ง่ายดายนะ ครับนี่ก็เราก็ทำการประกอบบังโคลนประกอบล้อเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูนะครับผ้าเบรกนะครับที่คุณภาพเอาเป็นว่าเกรดรองก็ของศูนย์แล้วกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เอาเป็นว่าผมไม่บอกยี่ห้อนะมันจะเป็นการ discredit นะครับ ซึ่งผิดจรรยาบรรณนะครับ เราไม่ควรทำก็เปลี่ยนตามกำลังทรัพย์นะครับ แต่คำแนะนำ จาก ถือว่าเป็นจากคนนักขี่เพื่อนนักขี่แล้วกันนะครับ อย่าถือว่าผมเป็นร้านหรือเป็นอะไรนะครับ เราไม่ควรจะติดตั้งอุปกรณ์ที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานของรถนะครับคันนั้นๆนะครับ After Market มีมากมายนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะใช้ของที่มันด้อยกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมฮะมันเป็นรอยกินเข้าไปในเนื้อจานนะก็ ควรจะใช้เป็นของโตกิโกะของศูนย์นะครับ หรือ After Market นะครับ ก็จะเป็น Brembo Sinter Brembo เนื้อคาร์บอนนะครับ มีให้เลือกใช้มากมายนะครับครับก็ทำการไข torque น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ
เล่นได้แล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับ โดยที่ยังไม่ได้คิดเลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเพลงของตัวเองแล้วออกมาเป็นรูปแบบ
ต่อมาเริ่มมีออกเทป
ครับ
พี่มองเป็นยุคยังไงครับ แล้วยุคนี้มันเป็นยุคยังไงเมื่อเทียบกับยุคเรานะอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเราเห็นมาก็เปลี่ยนแปลงแบบ สักสามขั้นก็จนได้แล้วเช่น
แบบชัดๆนะฮะ
ครับ
ขั้นหนึ่ง
ขั้นหนึ่งก็เป็นนักร้องรุ่นพี่รุ่นสมมติว่ารุ่นน้าอาจารย์สุเทพวงศ์คำแหง
อ๋อ